หมู่บ้านของท่านมหาเศรษฐีโอมสายชิวหลงโอม ท่านน่าจะอยู่ไหมวะ รถเต็มบ้านไม่มีที่จอดอะทุกคนดูครับผม ทุกคนมันส่ง location ให้ผมแล้วให้ผมไปหามันที่บ้านร้างอะไรของมันกับดูมันไม่ได้มาลบหลู่เด้อ มีหนังสือด้วยทุกคน ฉันคือเอลี่เอาละแต่รวยก็อย่างนี้เลยพอนิสัยรวยแล้วเปลี่ยนไปเลย อยากให้เป็นบกโอมคนเดิมเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วอะ โอ้ ฟ้าสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะครับผมวันนี้วันนี้เราจะไปหาเพื่อนรักเศรษฐีบุรีรัมย์หัวใจหลงโอมนะครับผมวันนี้ก็ท่านมาเยี่ยมเราแล้วเราไปเยี่ยมท่านบ้างนะครับผมยังไม่ได้ทำคลิปกับท่านเลยท่านก็รีบกลับไปแล้วท่านไม่ได้ตั้งใจมาหาเราหรอกท่านก็แวะผ่านมาแล้วก็มาเล่นกับเรามาโน่นนั่นนี่แล้วก็มาเกียนเกียนเสร็จก็พอได้คลิปอะเอาประมาณนั้นแหละท่านก็อย่างนี้แหละคือไม่เหมือนเราเราเนี่ยคือตั้งท่าตั้งใจจะไปหาท่านเลยนะไปกับเขมรหยกด้วยดูแต่งตัว เป็นไงโอ้ยมิสคเมเนียงคเมมิสเหรอ
มันก็วนมาก
โคตรดำอ่ะคือปรับกล้องแล้วนะนี่แสงเยอะแล้วนะ
ไม่เป็นไรสัมภาพหนังหน้าดีอยู่
เฮ้ยสเปคฝรั่งเลยทุกคนเดี๋ยวพาไปหาผัวที่พัทยาเนาะไปเลยดีกว่านะเอาวันนี้เอามาแต่งไปนะผมส่วนมอไซค์รอมีกิจกรรมรอมี World Superbike อะไรสักหน่อยก่อนถึงไปแล้วกันเพราะว่าท่านเองก็ไม่เคยขี่บิ๊กไบค์มาหาเราเลยก็บอกใจรักบิ๊กไบค์ นี่เห็นไหม
ใช้ตีนด้วย
ร่างกาย เราต้องใช้ให้ครบครับผม เดินทางก็บุรีรัมย์ก็ไม่ไกลไม่ไกลปากซอยนะครับผมที่จริงมันก็เกือบสองร้อยโลเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบป่ะไปกันเลย เอาลืม ลืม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  ลืม
ร้อน
นึกว่าจะไปคนเดียว
เรื่องเลยดูทำอะไรไม่เคยดูแดดดูอากาศเลย
ก็ผิวหยกมันไม่กลัวแดดอยู่แล้วผิวหยก
นี่ว่ากูดำ
ไม่ได้ว่าดำว่าผิวแทนไง
แทนที่จะขาว
สวยงามนะน้องดูเป็นไง
เขาเรียกผิวสีน้ำผึ้ง
สุดยอด น้ำผึ้งก็มา
ใช่
วันนี้พาเขมรหยกไป
ปล่อยสู่ป่า
หมู่บ้านไปบ้านเกิดเขา ไปสู่ป่าเลยฉันไม่ใช่คำรีนี่ฉันเป็นคุณประคุณชัยนะแกเอ้ยพรีดอก
ความพยายามของเราพูดเขมร
พรีดอกออกใบเนาะแกเอ้ยฉันใส่ปรุยนะปรุยพรีดอกออกใบอย่างดีนะได้ผลิผลนะ
ปุ๋ยภาษาเขมรเรียกว่าจี
รายได้ จีสโอย โอเคไปกันเลยดีกว่า
Six and a half hours later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงหมู่บ้านของท่านมหาเศรษฐีโอมสายชิวหลงโอมท่านเศรษฐีโอมอยู่บ้านไหมครับ ไม่รู้คันมะแตงสีม่วงๆรวยที่สุดในหมู่บ้านนะพี่
ออกไปข้างนอก
อ๋อยังไม่เข้ามาใช่ไหมครับหลวงโอมอ่ะผมเป็นเพื่อนเขาเองเขาเป็นเศรษฐีที่นี่ ครับผมแล้วเขาบอกว่าท่านหลงโอมออกไปข้างนอกนะครับหลงโอมรถยนต์ท่านมีเป็นสิบว่าจะขายแล้วผมผมว่าจะขายมาแต่งคันนี้แล้วก็ขอยืมรถท่านมาใช้สักคันละท่านจะให้หรือเปล่านะที่เป็นชื่อท่านประมาณห้าหกคันเป็นชื่อของคนอื่นประมาณยี่สิบกว่าคันนะนี่คือรถยนต์นะเสียเลยนี่ท่านซื้อ อา สาม ใหม่เนี่ยเฮ้ยนี่ไงรถท่านไงเดี๋ยวจะถอยจอดแถวนี้ก็ได้ ท่านบอกว่าเป็นศัตรูหมดทุกทุกหลังคาเรือนแล้วตอนแรกจะเป็นเป็นเพื่อนกันบ้างตูกันบ้างท่านบอกว่าทุกวันนี้เหมาหมดหมู่บ้านเลยเดี๋ยวลงไปหาท่านท่านน่าจะอยู่ไหมวะรถเต็มบ้านไม่มีที่จอดอะทุกคนดูครับผมเต็มมีทุกค่ายครับผม เค ที เอ็ม อะล่าสุดอะ เค ที เอ็ม อะ เค ที เอ็ม แป๊บเดียวมาออกนี่ อา สามอีกแล้วเปลี่ยนล้อด้วยโอ้ท่านสุดจริงฟอกโพดบักโอเบอร์วันนั้นเราบอกให้กูใช้เงินประหยัดประหยัดท่านอะสุดกว่าผมอีกสติกเกอร์สติกเกอร์เอ๊ะรายการเห็นของเราติดต่ำสุดเลยนี่แหละท่านไม่รักเราให้คนอื่นอยู่ติดข้างบนให้เราเรามันแค่ชั้นต่ำไงคนมาหาก็ไม่ต้อนรับเลยที่เราเห็นไหมเราอยู่บ้านต้อนรับตลอดยังไงทำอะไรขออะไรเราให้หมดกูตรงดูติเอาไปให้ burn ยางทั้งกูเองก็ไม่เคย burn เลยยางกูหมดเลยบอกหมดนิดนึงโค้ดขึ้นอีกโอ้ไม่อยากจะบอกครับเพื่อนดูเวลาเรามาหาแบบนี้แหละการแสดงการแสดงเออโอเคโอเค
เอาโทรเถอะเอาโทรเถอะโทรโทร
โทรหาตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วตอนนี้จะห้าโมงแล้วยังไม่ออกมาต้อนรับอีกทุกคน ฐานะเรามันต่างกันแล้วเมื่อก่อนก็พอคุยกันได้อยู่
เดี๋ยวส่ง location ให้ท่านถ่ายคลิปไม่เสร็จเลย
ถ่ายคลิปอะไรท่าน
เดี๋ยวส่งให้ท่านท่านมาบุกด้วยเลยก็
บุกเลยเหรอท่าน
เจอรถซากรถเก่าในบ้านเราครับ
บ้านร้างไหนอีกดูเห็นไหมท่านทำงานคือเรามานี่คือไม่สำคัญเลยท่านก็ถ่ายคลิปท่านไปขนาดเราบอกก่อนตั้งห้าวันนะครับผมทุกคนไม่มีการต้อนรับไม่ดีเลยว่ะกลับบ้านเถอะว่าอยู่ว่าเซ็งว่ะเราอุตส่าห์ขับรถมาเกือบสองร้อยกิโล
บอบอบอแก้แค้นไหมปล่อยยางลงรถทุกคันเลย
เออ เออ ทุกคันเลยเหรอ
ใช่
แกไม่แกล้งเขาไม่ชอบแกล้งคนบ้านนี่แบบ โอ้เซ็งว่ะให้ส่ง location มาไม่รู้ว่า location รถกูไปได้ไหมรวยแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนทุกคนอย่าหาทำนะแบบนี้นะเสียใจเดี๋ยวเราเราฟังเราเราก็เสียใจเนาะ ทีไปหาเราเรามาเลยครับต้อนรับโอ้เตรียมน้ำเตรียมอะไรให้กินอย่างดี โอ้รวยแล้วก็ลืมเพื่อนลืมอะไรกันงี้เลยโอ้ เสียแบบนี้เสีย ทุกคนมันส่ง location ให้ผมแล้วให้ผมไปหามันที่บ้านร้างอะไรของมันก็ไม่รู้มันเป็นซีรีส์อะไรหนังผีอะไรของมันอีกก็ไม่รู้สายชีวิต นี่วงเวียนช้างนะครับโอ้รถเทพโพดซ้อฝนรถเมียถ้าว่าซ้อฝนนี่โอ้รถเมียมาขี่ให้ผู้หญิงขี่ด้วยเฮ้ย
ไปไปมึงไปก่อน
ซ้อฝนด้วยเขาจะทำอะไรนะหยกวางฉัดฉัดมงเหรอ ฉัดมงดูครับผม
ตอนกลางคืนสวยเขาเปิดไฟ
แล้วตอนกลางวันล่ะ
แต่กลางวันมันเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้อ่ะนี่ไปไหน
เอาเอาให้ไปฝั่งโน้นเหรอ
เออไปไหน
ไม่เป็นไรเราอีกสักรอบหนึ่งก็ได้หมุนอีกรอบหนึ่ง
ขับรถไม่เคยดูทาง
กูจะรู้ไหมกูจะรู้ไหมว่าไปทางนี้มึงบอกไปทางไหนไปทางสุรินทร์ทางนี้ก็ไปสุรินทร์ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้
เดี๋ยว ได้เดียวเลยเดี๋ยวใส่เดียวเลยหมุนอีกสักรอบหนึ่งก็ได้อะไรเขาเรียกรัชกาลที่ห้าใช่ไหม วงเวียนช้างนั่นรออะไรนะ
รอหนึ่ง
รอหนึ่งเลยพระบาทสมเด็จพระ
พระ
พุทธเลิศลาดนภาลัยฮะพระยกรัชกาลที่หนึ่งชื่ออะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเฮ้ยตำรวจมีที่ตำรวจด้วย จับกินดีแล้วพี่เราจะกินดี
บุรีรัมย์ไม่ค่อยจับเหมือนโคราช
ใช่ไหมอย่าไปพาดพิงโคราชโคราชเขาก็ต้องหาเงินมาคอย ซ่อมถนนเพราะว่าโคราชถนนพังในเมืองนี้ยับ
ถนนทำเก่งทำจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วโรงแรมไม่ทำใหม่สักที
โรงแรมอะไร เป็นไรมันถึงล้างอยู่
เขาบอกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ก็บอกแล้วให้กินมาม่าให้กินในต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งอร่อยกว่ามาม่า
กินไวๆ ท่านชอบทำคลิปแบบแนวนี้แหละหลอนๆช่องท่านไม่ใช่ช่องรถละทุกวันนี้ เป็นช่องผีช่องอะไรไปนั่นแหละช่องเราเป็นช่องรถนะครับน้องๆพี่ก็อยากจะทำอยู่แต่พี่ก็แบบยังยืนหยัดในความเป็นช่องของเราอยู่อะครับน้องๆจริงๆนะทุกคนถ้าทุกคนเป็นตำรวจทุกคนใส่ชุดรัดๆเปี้ยๆแบบนี้แล้วมานั่งแบบลมร้อนๆอย่างเงี้ยผมว่าลำบากเหมือนกันนะอาชีพตำรวจไม่ใช่อาชีพที่แบบสบายนะต้องเป็นหัวจ่ายตำรวจถ้าไปหัวจ่ายตำรวจก็คิดเยอะอีกแหละหนักปวดหัวว่าจะไปจับยาบ้าใครดีใครโน่นนั่นดีจับโน่นจับนี่ต้องเอาใจสวสสอีกโอ้ยาวเนาะเป็นเลซ่านี่ดีแล้วสบายๆขี่รถไปวัน
ตอน สุรินทร์ภาษาเขมรพูดว่า
สุรินทร์ชินช้างไทยพาไม้ขาดประกาศเน่าขี้เราทั้งหมู่บ้าน
ฮะ
อะไรนะ พูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
ฮะ
ฮะ
สุรินทร์ก็สุรินทร์ไง
ไม่ใช่
สุรินทร์สุรินทร์
ไม่ใช่
สุรินทร์ให้มันเป็น
สุรินทร์ภาษาเขมร
สุรินทร์
สเรน
สุรินทร์
เออ
สองสองพยางค์แล้วให้พูดพยางค์เดียวสุรินทร์
สเรน
สุรินทร์ สุรินทร์
โอ้ยมีอะไรเนี่ยก็
ดูดูรินดูรินสุรินทร์
เอฟเฟกต์กระจายน่าเกลียดอ่ะ
สุรินทร์ โอ้บักโอมบักควย ท่านหัวใจทองโอ้หมาปีแม่งเอ้ยเป็นอะไรวะมาเลยท่านท่านมาเลยท่านมาพองที
ก็มาดิครับเหมือนรอ
มาโอ้แต่รวยก็มีอย่างนี้แหละพอนิสัยรวยแล้วก็เปลี่ยนไปเลยอยากให้เป็นบักโอมคนเดิมเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วอ่ะคนเดิมเนี่ยโอ้โหอย่างดีตอนมาถ่ายมาเลยท่านตอนยังไม่ดังไงมาจะไปไหนท่านเดี๋ยวผมพาเที่ยวนั่นนั่นนี่โอ้ดูแลอย่างดีเลยกินข้าวไหมท่านพี่กินข้าวไหมเดี๋ยวผมพาไปกินไก่ที่ทำจากไก่เป็ดเป็ดที่ทำจากไก่ทุกวันนี้แล้วแต่เลยไม่สนใจพอรวยแล้วไงเขาเป็นอย่างนี้
อัดอั้นตันใจมานานแสนนาน
อืม เมื่อก่อนยืมเงินพันหนึ่งสองพันนี่ได้ ทุกวันนี้ยืมเงินสองพันบอกเสียเวลาถ้ายืมยืมหลักแสนจะเอาดอกอย่างเดียวเลยท่านนี่ โอ้เซ็งคุยโอ้เมื่อ เดี๋ยว เอฟ ซี มาด่ากูอีกเลย เอฟ ซี สายชู มาด่ากูอีกเลย
มันเลยสิบล้อคือตรงโค้งท่านเลยโค้งอย่างตรงโค้งเลย
เลยเลยโค้งแล้วท่าน
รถอยู่ในตรงโค้งนะท่าน
แล้วรถรถมึงจอดตรงไหนท่าน
อยู่ในในทางเข้าตรงปักหมุดเลยท่านมันมีรูทางเข้าอยู่
มันไม่ตรงปักหมุดมันอยู่ตรงนี้เลยตรงที่เขาจอดรถสิบล้อเยอะๆนี่เป็นเต็นท์ขาวเขาปลูกกัญชากันข้างในนี่
เป็นขาวไงเลยไปแล้วเลยเรานี่อยู่ตรงโค้งท่านอยู่ตรงโค้งเลยโค้งที่บ้านล้างท่านมองดูเห็นเลย
แล้วไม่เห็นรถท่านเลยท่านจอดรถยังไง
รถรถจอดอยู่ในรู
ในรูด้วย
เออท่านมันต้องแสดงให้เหมือนท่าน
มันต้องเลี้ยวขวาเข้าไปเหรอ
ใช่ใช่ท่านท่านท่านมาให้เห็นรถก่อน เอา
โอเคโอเคท่านโอเคอะไรของมันว่าต้องเข้าไปในป่าอีกครับโซเชียลแคม พี่พี่เฮ้ยรู้จักโอมสายชิวไหมพี่ บอกว่ามาถ่ายบ้านบ้านร้างในเนี่ยพี่เห็นไหม ไปทางไหนครับทางเข้า นี่เลยใช่ไหมเดินเข้าไปเลยใช่ไหมพี่ แต่ไม่รู้จักโอมสายชิวไม่รู้ ไม่ไม่รู้ โอ้พี่รู้จักเลซ่าไหม เล Layzaracing นะ นี่เลซ่ารู้จัก ต้องถามเด็กดูดิรู้จักไหมนี่บ่ะ เจพี่ฝากไว้คิด
ทางเข้าอยู่ไหน ฮะ
เองอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ครับ
เคยรอบตัดอีกแล้วรอบตัดอีกแล้ว
ให้น้องพาขี่รถเข้าไปไหม
รู้จักหมู่บ้านนี้ไหมเคยเคยเข้าไปไหม
ครับ
บ้านร้างใช่ไหมเออเนี่ยไอโอมันอยู่ในนี้มันให้พี่มาหามันในบ้านร้างเนี่ยเองนี่พาพี่เข้าไปหาได้ไหมเองว่างไหมเนี่ย
บ้างครับ
หรือต้องไปกรอกน้ำให้แม่ โอเคเดี๋ยวไปส่งพี่หน่อยโอ้รถเองแม่งสุดเว้ยว่าท่านมาล่าท้าผีบ้างกันเองเคยเจอผีไหมที่นี่มีผีไหม
มีครับเพิ่งเจอกระสือไปเมื่อกี้
กระสือก็มี
ครับ
แล้วเฮ้ยนี่ไงรถท่านรู้รู้จักโอมสายชิวไหมนี่
รู้จักครับ
รู้จักใช่ไหมเองว่าบ้านมันมันจะไปทางไหนวะเนี่ยรถมันมีคนอยู่ไหมเฮ้ยนั่นไงภรรยาท่านขี่ไหมไหนเข้าไปทางไหนต้องเข้าไปอีก เออ ไปเรา enduro เนาะรถเราเนี่ยเองชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
กักครับ
ชื่อตัก
กักครับ
กัก
ครับ
กอไก่กัก
ครับ
อ๋ออยู่ปอไหนละ
มสามแล้วครับ
มสามละ
ครับ
ทำไมมันมามันมาอะไรของมันวะดูแม่งหน้าวงเวงเลยเดี๋ยวนี้ท่านมาทำคลิปแนวนี้แล้วเหรอวะ ใช่ไหมเองพาพี่ไปมั่วหรือเปล่าเขาบอกว่ามันมีร้านแก๊สข้างในมันมีด้วยเหรอพี่ว่าเองต้องใช้ยางหนามมันแหละรถ โอ้โหทาง อันนี้ภูเขาไฟเก่าไหมเนี่ยที่ว่าเองเห็นกระสือนี่เห็นอยู่ไหน
อยู่บนเขากระโดงครับ
เขากระโดง
ครับ
เขากระโดงมีผีกระสือด้วย รถมึงขี่ได้แน่นะเว้ย อันนี้เขาเรียกทุ่งนาอะไรเนี่ย ขอบล้อเล็กๆด้วย ท่านมึงอยู่ไหนท่านเนี่ยกูตามหามึงอยู่เนี่ยท่านกูหลงเข้ามาในป่าลึกมากเลยท่านนี่
ท่านรู้ ท่านท่านเห็นรถยัง
เห็นรถสีอะไร
ไอ้กระบะสีขาวไหมจอดอยู่
ท่านเห็นไม่ใช่ใช่เห็นเมียท่านอยู่นั่นอยู่
ท่านเข้ามาเลยสุดทางเลยจะเห็น
สุดสุดสุดแล้วท่านสุดแล้วตอนนี้เป็นทุ่งนาแล้วแล้วก็มีรถตักสักอย่างท่านรถกระบะสีส้มท่าน
ใช่ท่านจะเห็นกระบะได้ไง
มาสุดทางเลยเนี่ยมันเป็นลานอย่างกว้างเลยท่านเนี่ยท่านท่านเปิดกล้องดูเดี๋ยวนี้มันต้องมาทำคลิปแบบนี้หากินแล้วเหรอรถโมทรงมอไซค์ไม่ขี่แล้วเหรอเดี๋ยวนี้หากินกับผีกับสางเหรอ แต่วันนี้ดนตรีหลอนต้องมาละเยอะทางเอ้ยใครอยู่ที่นี่ก็ ไม่ได้มาลบหลู่เด้อโหดูแต่ละฉากเขา
แล้วค่อยถ่าย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงตามหลังท่าน
ไม่ใช่เขาจะรู้การแสดงอันนี้ทำให้มันเป็นเหมือน อี พี สองต่อ
เออได้หมดแหละมึงจะหวงอะไรมึงก็หาทำอะไรไปทั่วเนาะ
มันไม่ ไม่ได้
มีหนังสือด้วยทุกคนฉันคือเอลี่เอาละ ท่าน ท่านมึงเข้ามาห้องนี้ยัง
แกเห็นแล้วท่าน
หนังสืออะ
เห็นแล้วท่าน
เฮ้ยแม่งหลอนว่ะ
ร้อนร้อน
เอาละ
เจอข้างล่างยิ่งร้อนกว่านี้อีก
ปะกลัวออกไปดีกว่าเรา ขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าเนาะเราไม่ต้องมาล่าท้าผีหรอก ปล่อยให้ท่านล่าท้าผีอย่างเดียวซะ โอเคไปไหนต่อเนี่ย
ทำหอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์ก่อน อ่านี่นะฝากด้วย เฮ้ยขอบคุณมากกั๊ก เจอกันนะไปเรากลับบ้านเราดีกว่าท่านไม่สนใจเราเลยท่านจะล่าท้าผีอย่างเดียวเลยปล่อยให้ท่านล่าท้าผีต่อไปเราแค่นี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ fail จริงๆครับทุกคน เนาะไงก็กดให้กำลังใจผมด้วยก็ขออภัยด้วยคนที่เข้ามาดูแล้วไม่สนุกนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นแบบนี้แหละคือท่านไม่ว่างท่านทำงานไม่ว่างเนาะก็เข้าใจเลยเอ้าสร้างเมมันเราเดินทางมาเสียน้ำมันเป็นพันก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้เห็นหน้าเพื่อนเราก็สบายใจเรากลับละ ไปถึงโคราชก็น่าจะดึก ไปละทุกคน สวัสดีครับ